มาถึงแล้วอุทยานแห่งชาติภูลังกาทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า วันนี้เราขึ้นไปแล้วเราจะขึ้นไปแล้วก็ลงมาใช้เวลาเท่าไหร่จะรอดไหมนะคะ
และนี่ก็คือหนึ่งในเก้าเศียรของพญานาคนะคะ
นะคะมันก็จะมีทางแยกมากมาย รูปร่างเรียกว่าแบบเป็นท้องเป็นเกล็ดค่ะแบบนี้ อืม ตอนนี้คือรอนะคะ สรุปก็คือว่าไม่ต้องตรวจ เอ ที เค มาก่อนนะคะทุกคน ให้เขาบังคับให้มาตรวจ เอ ที เค ที่หน้างานนะ ก็เนี่ยค่ะ ดูแถว อืมไปเลยนะตอนนี้เนี่ยทีมเราก็ รอค่ะทุกคน นะพร้อมกับ เอกสาร boarding pass นะคะ ทุกคนค่ะ เกิดอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือหลังจากคิวที่ยาวมากนะคะ แล้วเราก็มี หลักฐานการตรวจมาเช้านี้เขาบอกว่าโอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ต้องต่อคิวที่จะไปตรวจ เอ ที เค ที่แบบน่าจะเป็นชั่วโมงทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็เตรียมมาแล้วก็ ซื้อบัตรขึ้นเขากัน แล้วเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าบรรยากาศ จะเป็นยังไงเรามาถึงแล้วอุทยานแห่งชาติภูลังกาทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า วันนี้เราขึ้นไปแล้วเราจะขึ้นไปแล้วก็ลงมาใช้เวลาเท่าไหร่จะรอดไหมนะคะ
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ตอนนี้เวลา ตอนนี้เวลาสิบโมงสิบโมงสิบแปดนาทีนะคะ แต่กว่าเราจะได้ขึ้นล่ะ ไปค่ะ
ขึ้นกันแล้ว
โอเค แล้วเราก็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 ยังไงคะ ก็เริ่มเดินป่านะคะทุกคน ไปดูกันจะรอดไหม
มาดูแผนที่กันก่อนขึ้นนะคะ สิบ station นี้เป็นเส้นทางที่เราจะใช้ทั้งขึ้นและลง เป็นเส้นทางที่ทำไว้เพื่อชมธรรมชาติน้ำตกตาดโพค่ะ ก่อนที่เราจะไปถึงถ้ำนะคะ ในจุดที่สิบปลายทางตรงที่ไกด์เขาชี้เมื่อกี้เลยค่ะ หัวขบวนของเราวันนี้นะคะ น้อง จี ที ค่ะ ไม่อยากให้ใครเดินนำ เขาบอกว่า เขาจะเป็นผู้นำเจ้าป่านะคะแล้วก็เดินไป ใหญ่ที่สุดในโลก station สิบสุดท้ายนะคะ ก็คือ <laughs> ต้นไผ่นี้เองค่ะ ต่อไปเราจะเป็นทางพิเศษแล้วนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกัน หลังจากสิบ station เรียบร้อยนะคะ นี่ก็คือทางขึ้นถ้ำของจริงที่ไม่ใช่ทางปูนแล้วนะทุกคนดู ทางเดินของเรา
ไปกันค่ะทุกคน เริ่มต้นนะคะเนี่ย
เป็นต้นยางแดงนะคะ ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลย ที่คนจะมาขอเรื่องสุขภาพกันนะคะ นี่คือจุดแรกนะคะ ที่เราจะไปเข้าถ้ำนาคีกันมาจากตรงนี้ก็จะเป็นนี่นะคะ เป็นส่วนของถ้ำหรือยัง ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นถ้ำกันนะคะดูทางสิทุกคน ไปกันค่ะได้คิวแล้วนะไปขึ้นถ้ำกันค่ะ
สังเกตต้นไม้นี้นะคะ จะเห็นเป็นรูปหน้าคนเลยค่ะ
ตรงนี้เป็นอะไรนะ ได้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 เธอหลบ คนถ้ำอีกห้าสิบเมตรนะคะ เมื่อกี้เราเพิ่งผ่าน
ข้างหน้านะคะก็คือรูปเศียรของพญานาคที่หันหน้านะคะพุ่งลงไปที่หินค่ะ และนี่ก็คือหนึ่งในเก้าเศียรของพญานาคนะคะ ก็จะเห็นดวงตาแล้ว
และนี่นะคะก็คือท้องของเศียรที่สามนะคะพญานาคนะคะ และทางซ้ายมือก็คือเศียรที่หกนะคะ ตอนนี้ อยู่ในถ้ำค่ะทุกคน เราก็มาดูว่าอย่างนี้นะคะ เป็นเศียรของพญานาคที่พี่เขาถ่ายอยู่ นะคะ นี่เลยเห็นไหมคะ อ่าแล้วก็ นี่คือทางที่เราเดินลงมานะคะ มันก็จะมีทางแยกมากมาย เป็นแบบช่องค่ะนะคะ แล้วก็มีหินที่จินตนาการเป็นแบบว่า รูปเศียรนะคะแล้วก็ลำตัวของพญานาคด้วย มีทั้งหมดเก้าเศียรด้วยกันทุกคน นี่คือทางนะคะ อ่าแล้วก็นี่หันไปให้ดูว่าเดี๋ยวเราต้องไปทางนี้ต่อ นะคะ ก็ เดี๋ยวเราไปให้ถึงข้างบนก่อนนะคะ ไปดูวิว ไปกันค่ะ นี่นะคะ เรามาถึงผานาคีแล้วค่ะทุกคน แล้วก็วิวนะคะ เป็นอย่างนี้เลย สวยไหมคะ ไม่มีอะไรทำก็บีบคนฝั่งนั้นเล่น ค่ะทุกคนเราเสร็จเรียบร้อยภารกิจนี้ และตอนนี้นะคะ เรากำลังลงไปข้างล่างแล้วค่ะ ระหว่างทางนะ ให้ดูค่ะ นี่เลย โอ้โหนะคะ ก็จะเป็นทางที่แบบเป็นหินสองข้าง มี รูปร่างเรียกว่าแบบเป็นท้องนะ เป็นเกล็ดปลาแบบนี้นะคะ นี่ เป็นเกล็ดพญานาคนะคะ อ่า คราวนี้เราก็ ไปกันเลยนะคะ ทางลงนะคะ
นี่ก็เป็นภาพ
ก็จะมีไฮไลท์ดวงตาพญานาคค่ะ
ที่น่าจะเป็นภาพเสียงนะคะที่กำลังจะเปิดตัวใหม่เป็นเรื่องของตาพญานาคนะคะ สังเกตเห็นเป็นดวงตานะคะ แล้วก็เป็นหน้าของพญานาคค่ะ ซึ่งเขายังไม่ได้โปรโมทนะคะตอนนี้ แต่ว่าก็สามารถเดินมาตรงตรงทางลงอะค่ะ ก่อนที่จะเป็นทางเดินราบๆตรงนี้ค่ะ หลังจาก ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยนะคะ ไปถึง ถ้ำเรียกว่านาคีและชมวิวและลงมานะคะ ทางลงมันจะชันนิดนึงทุกคน ตอนนี้กลับมาที่ทางราบเริ่มต้น มันจะมีจุดนะคะที่เป็นจุด พักก่อนขึ้นถ้ำซึ่งก็ใช้ทางขึ้นและลงทางเดียวกันค่ะ อ่า ตอนนี้เราก็ใช้ทาง แรกที่เราเดินเข้ามานะคะ สิบ station ใครดูต้นคลิปจำได้ สิบ station ที่บอกไปนะคะ เราก็ เดินต่อซึ่งไม่น่าจะนานมาก แล้วก็ใครนะคะที่อยากตามไปเที่ยวกันต่ออย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้เราด้วยนะคะ กับพี่หมอพาสวยนะคะ คลิปหน้าจะพาไปเที่ยวไหนกันอีก จะทรหดแบบนี้กันหรือเปล่านะคะ อย่าลืมติดตามกันทุกคน
บ๊ายบายค่ะ เหนื่อยไหม เหนื่อยเหรอ ทางลงมันชันนิดนึงค่ะ แค่นั้นเลย ที่เหลือคือแบบถ้าคนไม่เยอะนะก็น่าจะ work เจอกันค่ะ
จบคลิปที่เวลาบ่ายสองโมงพอดีเลยนะคะ